ตราบใด
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาส่งงานเป็น preamp รุ่นท็อป ดี เจ็ดสิบเจ็ด ตัวนี้ของลูกค้านะครับผมอยู่เขตประเวศนะก็ ลูกค้าสั่งโมเพิ่มในเรื่องของชุดบลูทูธเข้าไปด้วยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนปรีให้สักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะจัดส่งนะครับก่อนที่จะฟังเสียงกันนะครับลูกค้าเดิมๆเนี่ยใช้ preamp ธรรมดาก็คือเป็นปรีตลาดทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมทีนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนปรีนะครับลูกค้าสังเกตนิดหนึ่งนะปรีเนี่ยมันจะมีชุด Input กับชุด Output นะครับชุด Input ก็คือเนี่ยเหมือนช่อง ซี ดี กับช่อง aux นะครับ อ่าตัวนี้ช่อง aux กับช่อง ซี ดี เหมือนกันเลยนะครับตำแหน่งอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับก็คือถอดสายแจ็คตรงไหนก็เสียบตรงนั้นได้เลยแต่ว่าตัวนี้มีบลูทูธแล้วลูกค้าก็ไม่ต้องเสียบแล้วนะครับผมทีนี้ชุด sub นะครับผมอยู่ของผมอ่าตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับตัวของผมก็อยู่ตรงกลางนะครับชุด front ชุด rear นะครับผมก็อยู่ถัดกันไปนะครับผมก็ลูกค้าถอดจากช่องไหนเสียบกลับช่องนั้นได้เลยแต่ว่าดูก่อนว่าตำแหน่งมันสลับกันอยู่หรือเปล่านะครับผมเหมือนบางที front มาอยู่ตรงนี้ rear อยู่ตรงนี้เหมือนตัวนี้ อ่านะครับ rear อ่า front เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือสุดเห็นไหมครับแต่ว่าตัวเนี้ย front จะอยู่อ่าถัดเข้ามานะครับผมก็ต้องดูตำแหน่งนิดนึงนะครับแต่ว่าต้องดูภาษาอังกฤษนะ front ก็คือถอดจากตรงไหนก็เสียบกลับตรงนั้นนะครับผมทีนี้สำคัญสุดก็คือชุดไฟนะครับอ่าสายไฟสามเส้นนะครับแบต ground อ่าแบตรีโมทแล้วก็ ground นะครับเหมือนตัวเนี้ย แบตรีโมทแล้วก็ ground นะครับตัวนี้มันจะเป็นรีโมทแบตแล้วก็ ground นะครับซึ่งถามว่าเสียบแล้วใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับแต่ว่าเวลาตอนปิดปรีแล้วปรีมันจะไม่ดับเหมือนกรณีแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมปิดปรีให้ดูนะ อ่ะผมปิด ปิดหมดแล้วนะแต่ว่าปรียังติดอยู่นะครับเพราะว่าผมอะต่อใช้งานกับปรีตัวนี้อยู่นะครับผมทีนี้พอผมเอาสายไฟมาเสียบกับปรีตัวเนี้ยนะครับกลายเป็นว่า ตำแหน่งของแบตเนี่ย มันมาอยู่ในตำแหน่งของรีโมทนะครับกลายเป็นว่าไฟรีโมทเนี่ยเลี้ยงวงจรชุดไฟด้านหน้าอยู่นะครับผมกลายเป็นว่าปรีมันก็จะติดตลอดปิดสวิตช์แล้วยังไม่ดับ นะครับผมอ่ะไม่มีปัญหาอะไรตรงนั้นนะครับก็แค่สลับสายระหว่างรีโมทกับแบตนะครับผมแต่สำคัญสุดๆเลยก็คือชุด ground นะครับถ้า ground กับแบตเนี่ยสลับกันอยู่แล้วเราเผลอไปต่อเลยนะครับเรียบร้อยนะควันขึ้นเลยนะครับนะแต่ว่าเหมือนกรณีแบบรีโมทกับแบตสลับกันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแค่ปิดไม่ดับเราก็ค่อยสลับเอานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับอ่าตัวนี้มันมีบลูทูธนะผมก็โมบลูทูธใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่าช่องที่ใช้บลูทูธผมจะเอาจุกกันฝุ่นปิดเอาไว้นะครับลูกค้าอย่าเสียบสัญญาณเข้ามาอีกนะครับผมก็คือเหมือนมีซีดีอะไรพวกนี้อย่าเสียบเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าสามารถเอาสัญญาณตรงนี้ไปพ่วงกับปรีอีกตัวได้หรือว่าลิงก์กับรถอีกคันได้นะครับถ้ามีซีดีอะไรก็เสียบเข้าช่องออกนะครับผม ทีนี้ลองฟังเสียงกันดูนะครับอันนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะ test เป็นเพลงนี้นะครับผมเนี่ยชื่อ เอ็กซ์ ดับเบิลยู บี ที ตัวนี้นะครับผม โอ้ตัวทีตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ ดับเบิลยู บี ที นะครับ โอเค ความถี่เอาไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับ
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป
จุดซับนะครับความถี่นุ่มสุดนะ
สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนา ชินชารุค่าของคน
ตัวนี้มีคลอสในตัวนะครับลองดูนะ
บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน
ขยับความถี่นะครับ
ขอหน้ามนทนให้แรงใจ
นะครับ เบสสายจะมาเยอะขึ้น
หยาดเหงื่อแรงงาน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใด
ครับ
บนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน
ครับ เป็นเนื้อเบสเนื้อเบสสไตล์ลูกทุ่งนะ ไม่ได้หนักไม่ได้แน่นอะไรนะครับ
มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อย
ก็คือจะเป็นเบสสายได้ส่วนใหญ่นะครับ ก็
อดทน
รายละเอียด
วันนี้
ก็จะเยอะแบบนี้เลยนะครับ
อีกหน่อย
ตัวท็อปรุ่น ดีเจ็ดเจ็ด
รอคอยปลายทางที
ก็คือแนวเอส คิวแอล นะครับ
่
ก็เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผม preamp นะอยู่ราคาสองเก้าเก้าศูนย์
ฝัน หัวใจ คนจน
นะครับ
ขอทนปลอบใจสู้กัน
โมเพิ่มบลูทูธก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเอา
สู้นี้พี่พร้อมฝ่าฟัน
บลูทูธวงจรไหนอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรติดต่อที่
เพื่อขวัญใจ
ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวพร้อมเพย์ก็เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้รีบจะส่งไปให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ